ก็ได้ยางนาก็เอามาปลูกแล้วนะครับผม ก็ 20 ต้น ผมก็ปลูก ผมจะปลูกสองแถวนี่ สองแถวนี้ตอนนี้แถวริมรั้วมันมีแล้ว แล้วผมก็จะปลูกแถวนี้ แถวนี้รวมแล้วเป็นสี่แถวทั้งหมด ฝั่งข้างในจะเป็นพืชการกิน อันนี้ก็จะเป็นยางนาสามแถวข้างนอก นี่นะครับ นี่หนึ่งต้น สองต้นนี้ปลูกใหม่ สามต้น ใช่ไหม ตรงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ตรง อ๋อ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับผม ก็ผมก็ปลูกไปเรื่อยๆ เนี่ย หนึ่งต้น สองต้น สามต้น ก็ปลูกได้แล้ว 10 ต้นนะครับผม 10 ต้น เนี่ย หนึ่ง สอง ก็จะปลูกไปเป็นแถวไปนะครับผม ให้โซนนี้เขาเป็นดงเป็นป่าไป โซนนี้จะได้เป็นป่า ป่ายางไว้หาเห็ด เพราะเขาบอกว่าผสมเชื้อเห็ดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเห็ดปวก เห็ดระโงก เนี่ยปลูกได้ 3 วัน 3-4 วันนี้มั้ง เนาะ หรืออาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งเนี่ย ก็โอเค สดชื่นดี เพราะฝนตกมาเรื่อยนะครับ เขาก็สดชื่นดี ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ วิถีชีวิต ปลูกไปนู่น ปลูกเป็นแนวรั้วตามแนวตะไคร้หรือขิงไคเนาะ บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศงาน เหลืออีก 10 ต้นครับ 10 ต้นก็คงถึงนี่แหละมั้ง ถึงประมาณนี้แหละเนาะ ถึงประมาณนี้แหละ ปลูกเสร็จแล้วค่อยมาตัดหญ้ารอบๆ เพราะเราก็ต้องตัดเอง ให้คนอื่นมาตัดไม่ได้ เดี๋ยวขนาดเราตัดเองเรายังโดนต้นไม้เลยนะครับ ต้องใจเย็นๆ นี่มะม่วง มะม่วง ลิ้นฟ้า มะกรูด ดอกแคอะไรก็ปลูกไปตามแนว ใกล้ๆน้ำ ของกินจะปลูกใกล้ๆน้ำ พืชป่าจะปลูกห่างๆหน่อยนะครับ เพราะรากเขากินไกลอยู่แล้วนะครับผม ก็วิถีชีวิตบ้านนอกเรา มีอะไรก็ปลูกปลูกไปครับ เพราะว่าโอกาสเขาเกิด ถึงจะไม่ 100% ได้ 80% ก็ถือว่าโอเคนะ ซื้อมา 20 ต้น 30 ต้นเนี่ย ถ้าเกิดสัก 20 ต้นนะ 80% นี่ก็โอเค 70% นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ต้นละ 10 บาท มองการระยะยาวมันก็คุ้มนะครับผม นี่ลิ้นฟ้า นี่มะกรูดเอามาปลูกใหม่ ปลูกไว้ใกล้ๆน้ำหน่อยจะได้รดน้ำได้ เวลาหน้าแล้งสักพักเนี่ย เดี๋ยวก็ถึงหน้าแล้ง อันนี้ดอกแคแมงก็มากินหมดแล้วนะครับ อันนี้แกมขี้เหล็กไปนิดนึง หนึ่งต้น สองต้น เพราะทางโน้นเขาปลูกหมดแล้ว ขี้เหล็ก อันนี้ก็เลยแกมๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันครับผม บ๊ายบายครับผม